อยากได้รถอเนกประสงค์แบบ 4 ประตูเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แล้วไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วย เพราะวันนี้เนี่ยจบที่งวดละ 6,000 300,000 ก็ออกรถได้แล้วนะ เป็นไหมคะ อยากได้รถอเนกประสงค์ 4 ประตูกระบะสักคันหนึ่งเนาะหรือใดๆก็ตามเนี่ยที่อเนกประสงค์ต่อชีวิตเรา แต่ว่างบก็ อยากได้งบดีๆ สักคันหนึ่งใช่ไหมคะ และถ้าคุณกำลังตามหางบอยู่ที่สักประมาณ 300,000 ต้นๆ 300,000 นิดหน่อย ไม่เกิน 400,000 เดี๋ยววันนี้มาจัดให้ค่ะ แล้วรถได้รถปีใหม่ด้วยนะ ซึ่งรถอยู่ข้างหลังแล้วค่ะ จะเป็น Mazda BT-50 Pro นะคะ คันนี้จะได้มาพร้อมกับ 4 ประตู สีขาวสวยมาก สีบางเดิมทั้งลำรอบลำ ทั่วคันเนี่ยจะเป็นรถบางเดิมสวยเดิมจากโรงงาน สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใด ๆ ก็ตาม บันไดข้างขึ้นนะคะ ก็เนี่ยตัวยกสูงนะคะ มองกันไกลได้ดีฉ่ำๆเลยนะคะ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกมากๆ พร้อมทั้งช่วงล่างที่แน่นหนึบทนดีมากๆเลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยวิ่งน้อยด้วยคันนี้วิ่งแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากรู้รายงานการตรวจเช็ครถจาก Car Inspection ทักหลังบ้านมานะคะ เดี๋ยวจีน่าส่งให้ คันนี้มีการตรวจเช็ครถจาก Car Inspection มาทุกจุดแล้วนะคะ5ดาว มันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าสาวใส่สูทอย่างเราขึ้นไปนั่งบน นี่ เดี๋ยวนั่งให้ดู ก็คือมันมีความที่แบบว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ คุณก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็สตาร์ทได้เลย คือง่ายใช้งานง่าย ระบบดีมากๆ แล้วเลขไมล์เป็นเลขไมล์เดิมโรงงานนะคะ ไมล์วิ่ง 50,000 กิโล ตรงนี้เนี่ยสามารถเช็คกับศูนย์ได้ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด แล้วก็นี่ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของส่วนมีเดียของเขานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยใส่ CD ได้นะคะ ตรงนี้ที่เพิ่มเติมเนี่ยจะมีใส่แว่นตาให้ด้วยบริเวณเหนือศีรษะ แล้วก็ไฟ 2 จุดนะคะ ตรงกลางแล้วก็ข้างหน้า มีตรงนี้จะเป็น serial number จากโรงงานนะคะ ตรงนี้ก็การตีความใหม่มาก แต่ไอ้สายเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ ตัวนี้จะเป็นสายที่เอาไว้ต่อกับกล้องติดหน้ารถยนต์นะคะเผื่อใครที่อยากติดหน้ารถยนต์เนี่ยก็สามารถเอามาต่อนี้ได้นะคะ ก็คือโดยรวมแล้วนะคะ จะเป็นรถสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งรับประกันมั่นใจได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะดูตรงโครงคานตรงนี้ได้เลยนะ เม็ดอาร์คในหัวน็อตเรียงกันทุกตัว เดี๋ยวจีน่าจะไปพาส่องกันดูว่าภายในห้องเครื่องเนี่ยสวยงามยังไงไปค่ะ รถวิ่ง 50,000 กิโลก็ต้องเป็นรถที่สวยงาม แล้วก็เครื่องเดิมใช่ไหมคะ อีกอย่างมันปี 2019 จริงๆ ไม่ต้องดูห้องเครื่องก็รู้ว่าใหม่อ่ะแต่ดูนิดนึงแล้วกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะสังเกตกันตั้งแต่จุดเล็กๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉนวนกันความร้อนตรงนี้นะคะ เห็นไหม perfect 100% สวยมากตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกนิดนึงสำหรับเอาง่ายๆเลยนะ basic basic เลยนะ เอาใครที่ดูรถไม่เป็นเนี่ยก็ดูได้มาหาแถบตรงนี้ค่ะ แถบ serial number จากโรงงานพวกเนี้ยสวย แล้วถ้าลึกมาหน่อยนึง เราก็จะมาดูกันตรงที่จุดแต้ม QC จากโรงงานค่ะ อันนี้ใหม่จริงๆนะ ทุกจุดนะคะ ยังมีอยู่เลย ห้องเครื่องดีทุกอย่างนี่คือบอกเลยว่า perfect แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่จบนะ เพราะจีน่ารับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดอีกตั้ง 2 ปี แล้วก็ขับฟรีอีก 45 วันเลยค่ะ ก็มาในเรื่องของงบประมาณที่ 369,000 รถปี 2019 วิ่ง 50,000 กิโล แต่ถ้าใครที่อยากออกรถเป็นงวดเนี่ยจีน่าให้เดือนละ 6,000 อันนี้คือคำนวณให้แบบยังไม่ได้ดาวก่อนนะคะ แต่ถ้าใครดาวเพิ่มหรือว่าเครดิตดี งวดจะถูกลงไปอีก แล้วเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นที่ 2.59% ด้วยนะดีไม่ดีลงไปถึง 2.49% ได้ด้วยนะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากันฟรีทั่วประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อยากดูรถจริง คันนี้อยู่ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะเวลานี้นะคะ ถูกใจทักบ้านเขียวมาได้เลย หรือว่ากริ้งสายมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ข้างล่างนี้ ไปค่ะ